ก็นี่จะเป็นตัวสินค้านะครับ อันนี้จะเป็นคู่มือของเขานะครับ ตัว ตัวกล้อง ตัวท่อนะครับ นี่นะครับ หัวกล้องก็อยู่ตรง นี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่จับ นี่นะครับ เป็นที่จับ ในท่อนะครับ ก็ตัว Memory Card สามสิบสองกิกะไบต์นะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้ว วิธีใส่ก็นี่ครับ ใส่เข้าไปแล้วก็กด กดเข้าไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะประกอบตัวสินค้านะครับ ก็อันนี้ประกอบเรียบร้อยนะครับ ก็เอาตัว ตัวหน้าจอนะครับ เสียบกับตัวนี้นะครับ เพราะด้านหลังมันจะมีช่องของมัน ตัวท่อนะครับ ก็เสียบกับรูของมันนะครับ แล้วก็หมุน หมุนให้แน่นนะครับ วิธีใช้งานนะครับ เปิดเครื่อง นี่นะครับ ก็ตัวนี้ จะเป็นไฟนะครับ ไฟตัวท่อ ปรับได้สามระดับนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นตัวถ่ายนะครับ ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวเมนู ก็เลื่อนดู ได้เลยนะครับ ก็จะมีความชัดภาษานะครับ วันเวลา ความสว่างนะครับ ถ้ากด
ย่าถามว่าจะเอาฮักหรือเปล่า
กดเข้าไปนะครับ ก็กดตรงนี้ ก็เลือก ก็เลือกได้เลยนะครับ อันนี้ยัง ไม่กดอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มย้อนกลับ อ่ะ ย้อนกลับนะครับ ปุ่มนี้ก็สามารถดูรูปได้นะครับ กดตรงนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายอะไร เดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูนะครับ อ่ะ อันนี้ถ่าย ถ่าย นี่นะครับ ถ่าย วิธีลบรูปก็ต้องลบในคอมพิวเตอร์นะครับ ใส่ Memory Card นะครับ ก็สินค้าใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เช็คสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมจัดส่งครับ